สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยเป็น ภาษาภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติไทยนะคะ นักเรียนต้องอ่านออกเขียนได้และเขียนถูกต้องตามอักขระวิธีด้วยนะคะ นักเรียนเรียนภาษาไทยมาแล้วในเรื่องคำต่างๆ อย่างเช่นคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำบุพบทนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำพ้องเสียง คำพ้องเสียงคือคำยังไงคะคำพ้องเสียงคือคำที่มีการเขียนเขียนนะคะ เขียนไม่เหมือนกัน แต่ออกเสียงเหมือนกันและความหมายต่างกัน เพราะฉะนั้นคำพ้องเสียงก็คือเหมือนอยู่อย่างเดียวคือเสียง ส่วนคำความหมายการเขียนไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูจะยกให้ดูตัวอย่างแรก คำว่าการค่ะ การนี้ตัวสะกดแม่กล แต่ออกเสียงเหมือนกันใช่ไหมคะ เขียนเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือน ความหมายความหมายก็ไม่เหมือนกันอีกค่ะ ตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่สองคำว่ากัน เป็นตัวสะกดแม่กล กันอีกกันหนึ่งก็คือหู นักเรียนจะบอกอยู่ในคำราชาศัพท์ อย่างเช่นคำว่าพระกันอย่างนี้นะคะ ที่หมายถึงหู ออกเสียงกันทั้งหมด แต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ อย่านักเรียนอย่าจำสับสน ความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วย ตัวอย่างต่อไปคำว่าสัน จัดสรรอย่างเช่นหมู่บ้านจัดสรรออกเสียงสรรเป็นแม่กล เขียนเหมือนกันไหมคะ ก็ไม่เหมือน ความหมายไม่เหมือนกันอีกใช่ไหมคะ ตัวอย่างต่อไป คำว่าพัด พัดให้เย็น ฉันมีพัดลมที่บ้าน อันนี้คือพัดแม่กดใช่ไหมคะ พัฒนาพัฒนา พัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น อย่างเช่นเราพัฒนาบ้านเราให้เจริญรุ่งเรือง เขียนเหมือนกัน ไม่ใช่นะคะ เขียนไม่เหมือนกัน ความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ ตัวอย่างที่ต่อไปคำว่าพันธุ์ พันธุ์สืบพันธุ์กับเผ่าพันธุ์ พันธุ์ที่มีสระอุ ทอทงการันสระอุใช้สำหรับพืชกับสัตว์นะคะเราเราผูกพันก็พออ่านนอพันธรรมดาค่ะ ออกเสียงเหมือนกันผิวพันก็พอรอหันนอหนู นอเนนสะกดนะคะ แม่กลค่ะ ต่อไป คำว่าศาสตร์คำว่าศาสตร์นี่เราจะเจออย่างเช่น เราไปเล่นสงกรานต์ใช่ไหมคะ เราจะสาดน้ำใส่กัน งานศาสตร์เดือนสิบงานเทศกาลต่างๆ ศาสตร์ไทย แล้วก็คำว่าศาสตร์อีกอย่างก็คือศาสนา ก็คือคำสั่งสอน อีกอย่างหนึ่งศาสตร์ก็คือศาสตร์วิชาอย่างเช่น วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ คณิตศาสตร์ อย่างนี้นะคะ ออกเสียงศาสตร์เหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ นักเรียนอย่าจำสับสนนะคะ ต่อไปคำว่ารัฐ รัฐะรัฐบาลเราจะเจอบ่อย หรืออย่างเช่นแม่ครัวเอาหนังยางมารัดของให้เรา ราชการอย่างนี้ออกเสียงรัฐแม่กด เขียนไม่เหมือนกันนะคะออกเสียงรัฐเหมือนกันทั้งหมดรัตนะอีกอย่างหนึ่งก็คือแปลว่าแก้วอย่างเช่นรัตนตรัยแก้วสามประการอย่างนี้นะคะเป็นต้น ต่อไปคำว่าราชก็คือราชฉันราดน้ำใส่น้อง คำว่าราชราษฎร ราชราชะเช่นราชการ อย่างนี้เป็นต้นค่ะต่อไป คำว่าสัตว์ นักเรียนอย่าพูดคำหยาบใส่เพื่อนนะคะอย่างเช่นบางคนชอบพูดว่าเพื่อนเป็นสัตว์อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะคะคำว่าสัตว์ก็คือแม่กด ตัวสะกดด้วยแม่กดออกเสียงว่าสัตว์ซื่อสัตย์เขียนไม่เหมือนคำว่าสัตว์นะคะซื่อสัตย์ต้องมียอยักษ์การัน อ่านออกเสียงเป็นสัตว์แล้วก็ความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะคำว่ารุด รุดรีบไปฉันรีบรุดมาโรงเรียนอย่างนี้รุด ออกเสียงเป็นรุดแต่การเขียนหรือเขียนไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ ต่อไป คำว่าพาดเธออย่ามาพาดพิงถึงฉันนะเพื่อนชอบพูดและอีกอย่างหนึ่งก็คือปี่พาทย์เวลามีงานมหรสพต่างๆจะมีวงดนตรีปี่พาทย์นักเรียนเคยได้ยินบ่อยใช่ไหมคะอีกอย่างหนึ่งก็คือพระสงฆ์อาพาธ ก็คือเป็นความทุกข์พระสงฆ์ป่วยใช้คำว่าอาพาธนักเรียนเจอบ่อยคุณครูก็เคยบอกมาตลอดนะคะการใช้คำสำหรับพระสงฆ์อาพาธอย่างนี้ต่อไปคำว่าพุทธ นักเรียนชอบเขียนคำว่าวันพุธ กับพุทธศาสนา ชอบเขียนสับกันนะคะอย่างเช่นนักเรียนเขียนวันพุธก็ไปเขียนมีทอทหารอยู่ตรงกลางจริงๆมันไม่ใช่มีทอธงตัวเดียวเป็นวันที่สี่ของสัปดาห์ส่วนศาสนาพุทธจะมีทอทหารอยู่ตรงกลางนักเรียนอย่าจำสับสนนะคะ ต่อไปคำว่าบาดอย่างเช่นมีดบาดมือทำให้เกิดบาดแผลมีดบาดมือพระบิณฑบาต ฉันชอบไปตักบาตรอย่างเงี้ยคำว่าบิณฑบาตกับตักบาตรเขียนไม่เหมือนกันนะคะตักบาตรเราต้องไปรอพระต้องมีรอเรือข้างหลังส่วนบิณฑบาตพระไม่รอเรานะคะพระ ไม่รอให้มีก็คือแสดงว่าบิณฑบาตไม่มีต้องไม่มีตัวรอเรือค่ะต่อไปคำว่าจันทร์ วันจันทร์ พระจันทร์ดวงจันทร์เขียนเหมือนกันคือทอรอการัน แต่ถ้าไม้จันทร์จะเป็นทอนอการันนะคะส่วนน้ำจันทร์ที่พ่อเราชอบดื่มพ่อใครชอบดื่มน้ำจันทร์บ้างไหมคะ ไปบอกคุณพ่อนะคะว่าน้ำจันทร์ไม่ดีอย่าไปดื่มมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ นะคะนักเรียนใช้คำให้เป็นประโยชน์ต่อไปคำว่า ปันปันก็คือแบ่งให้เช่น ปันปันฉันปันขนมให้เพื่อนฉันปันดินสอให้เพื่อนเช่นปัญญาในรายการปัญญาปันสุขปัญญาคุณปัญญาก็คือคนมีความรอบรู้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจำไว้เลยนะคะ ว่าคำพ้องเสียงคือเสียงเหมือน ความหมายเหมือนไหมคะ ไม่เหมือน เขียนเหมือนไหมคะ ไม่เหมือน ต่อไปคำว่าทัน อย่างเช่นพี่ชอบครูภาคทันไว้ เพราะพี่ชอบหนีโรงเรียนบ่อย เพราะฉะนั้นและมีอีกอย่างหนึ่งก็คือธัญพืช นักเรียนสังเกตดูนะออกเสียงทัน ทันทั้งหมดอย่างเช่นธัญพืช ธัญญาหาร อย่างนี้นักเรียนสังเกตคำให้ดีๆนะคะ ว่าตัวไหนการัน ทันตแพทย์ อย่างเงี้ย สังเกตอยู่เวลานักเรียนไปโรงพยาบาล นักเรียนสังเกตคำว่าทันตะ ก็คือหมอสำหรับ ฟัน หมอที่ดูแลเรื่องฟันใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอจบ เพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนมีอะไรสงสัยถามคุณครูได้นะคะ มีอะไรไม่เข้าใจสอบถามได้ตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ